ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานJM Meeting โดย 7SEAS วันนี้นะคะ ก็หลาย ๆ ท่านที่มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่กำลังลงทะเบียนอยู่นะคะ ก็หลังจากลงทะเบียนแล้วก็เชิญเข้าด้านในได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าลำดับเสื้อของท่านนะคะ แล้วก็เสื้อที่เราให้นะคะ ที่จะร่วมสนุกในวันนี้นะคะ ให้ความร่วมมือกับเรานะคะ แล้วก็ท่านจะได้ลุ้นรับรางวัลตลอดทุกช่วงนาทีทองนะคะ ตามที่เราแจ้งไว้ ส่วนช่วงเย็นนะคะ กิจกรรมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็มีแจกกันเรื่อยๆเลย วันนี้ของแจกไม่หมดไม่เอากลับนะคะ แล้วก็ของกิจกรรมที่เราจะร่วมเล่นเกมกวนประสาทท่านมีตลอดทั้งวันนะคะ เรามาติดตามกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาอัดรางวัลตัวแรกกันเลยนะคะ ใครที่ได้ตัวแรกนะคะ เราจะแจก N กันไปเลยนะคะ Power Game นะคะ N เราจะแจก 1 ม้วนเลยมูลค่า 1,500 บาทนะคะ ปลาตัวแรกที่ขึ้นมานะคะ ขอเป็นรางวัลปลาตัวแรก โว้รางวัลนาทีทองนะครับ รางวัลปลาตัวแรกครับ ในฝั่ง A ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครขึ้นก่อนยกมือก่อนนะครับ ใกล้เคียงกันทั้งสองฝั่งนะครับ ขึ้นก่อนยกมือก่อนปลดก่อนแตะก่อนนะฝั่งบีไม่รู้ใครตัดสินด้วย ฝั่งบีเดี๋ยวให้กรรมการตัดสินนะ มองไม่เห็น ฝั่ง A ขึ้นแล้ว ฝั่ง A ขึ้นแล้วโอเค ฝั่ง A แตกไปแล้วกระเป๋าแคนวาสเชิญมาด้านหน้าได้เลยนะครับ เอาคันมาถ่ายรูปงามๆหล่อๆกันด้วยนะครับ
นาทีทองครับผมคนที่สองครับ กิจกรรมแรกคือให้เลือกหนึ่งใบนะคะ มันเป็นการใบ้คำใบ้ได้ชนะทายได้ในเวลาที่กำหนดใครใบ้คะ
หรือได้เลย
มาเลยหนูเป็นคนเปิดเองอย่าเพิ่งพร้อมนะคะ พร้อมยัง20 วินะหนึ่งสอง ห้ามพูดแค่นั้นเองแต่ใบ้ได้ค่ะ
ปลานิลกินอะไร สดๆอ่ะเกี่ยวอะไรปลานิลเกี่ยวอะไรกุ้งแล้วมันทำไมมันต้อง
กุ้งเสียบ
อ้าวโห
มันต้องได้อย่างนั้น บอกว่าพี่ต้องไปฉุกกันเองนะคะ คนใบ้ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ
แล้วคนหัวหนวกอยู่ไหนอ่ะ
หัวหนวกอยู่ตรงนั้นครับ พร้อมปะถ้าเกิดว่าทายถูกได้2ถ้าทายไม่ถูกคือไม่ได้เลยนะพร้อมนะพร้อมนะอย่าเพิ่งเดะใจน้ำล่มโอเคปะ เริ่ม
เกลียดยอมแพ้เลยดีกว่า นาที่นามีปลาอะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่นี่หว่า
ปลาแล้ว
ปลา
จิ๊บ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 อ่ะ
ไก่
ไม่ใช่ เราไม่ได้ชอบทะเลแต่เราชอบ
นกเขา
โอเค
เริ่มค่ะ
งูตัวใหญ่ๆเลยอยู่อเมซอน งูตัวใหญ่ๆอยู่อเมซอน
อนาคอนด้า
เออถูกแล้ว
กูกำลังนึกอยู่ว่าเรียกว่าอะไร
ที่ว่าย แล้วก็ ปิ้งไม่ใช่ปิ้งอ่ะย่างไม่ใช่ดิไม่ใช่ปิ้งไม่ใช่ย่างไม่ใช่ปิ้งไม่ใช่ย่างเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ พริกเผา
แต่เมื่อกี้ ปลานักเลงอ่ะ
ปลาเก๋า
พร้อมนะคะ
ครับ
5 4 3เริ่มค่ะ
อยู่อเมซอน
โอ้โหอนาคอนด้า ไม่ใช่
กี่วิ7 8 9 10 10หมด
กุ้งเสียบกุ้งแข็ง
ชมหน้าผู้เล่นเกมในรอบนี้นะคะแล้วก็นี่คือเพื่อนสมาชิกที่ได้ของรางวัลไป ขอเริ่มกิจกรรมช่วง2นะคะบ่ายโมงนะคะถึง5โมงเย็นนะคะกิจกรรมช่วง2นะคะแล้วก็หลังจาก5โมงเย็นนะคะ1ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาจัดเต็มกิจกรรมจับรางวัลกันนะคะ นาทีทองนะคะในชั่วโมงแรกนะคะ วันนี้จะออกกำลังกายกันเยอะหน่อยนะคะทั้งตกปลาทั้งเดินรับรางวัลนะคะเอาให้เหนื่อยค่ะ นักล่ารางวัลนะครับนาทีทองนะครับกับกิจกรรมจับไข่วันนี้นะครับพี่เขาโกยเลยครับรวยครับรวย นาทีทองกันแตกอีกแล้วนะครับทุกชั่วโมงเลยครับ เวิร์บล่มครับผมนาทีทองนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหโอ้โห
ดวงล้วน
จับเลขให้เยอะสุด
มากหรือน้อยกว่าได้
เดี๋ยวเพลงเอาหนึ่งนะเพลงเอามากกว่า
เพลงจับแล้วกำไว้ก่อนค่ะกำไว้ก่อน
ก้าวที่จบเลยนะ
เนี่ยศูนย์เปล่าครับ
นี่อะไร
มากกว่าโอ้โหได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้อยกว่าพี่ได้นะโอเคป่ะอ่ะจับ
ฝั่งนี้มาเลยนะคะตกปลาขึ้นมาแล้ว เดินมาข้างหน้าเลยค่ะ
ผมน้อยกว่าแน่นอนอ่ะ
น้อยกว่าหรือมากกว่าได้
ผมน้อยกว่าแน่นอนอ่ะ
โอ้โหมันมีหนึ่งด้วยน้อยกว่าให้นะอ่ะเปิดดิ
หนึ่ง น้อยกว่า
มันจะชนะกูได้ยังไง
เฮียแม่งอะไรวะโคตรขิงอ่ะ
ให้แก้ตัวอีกทีก็ได้นะ
อ่อน
พูดมาเลยพูดมาพูด
อะไรนะ
เรือน้ำ
โอ้โห อยากจะเชื่อว่าจะได้อ่ะหกค่ะ
นี่
ขอบคุณนะคะ หมายเลขที่มีที่เราขายไปเมื่อสักครู่นะคะเชิญที่จุดลงทะเบียนนะคะเดี๋ยวเราจะจับไข่ทุกคนได้รางวัลหมดนะคะวันนี้จะได้มากได้น้อยอยู่ที่ดวงนะคะ
1 2 3เย้ ผมเก่งขนาดโกงเอาไม่รอดเลย
รับไปเลยครับ ต้องไม่เกิน50นะ แต่ต้อง ไม่ต่ำกว่า12นะโอเค14เอาได้ไป ผมเริ่มจากเวลาผมบอกเอาแล้วเริ่มนะครับ1ใส่เหยื่อยัง โอเค3ผมนี่ตัดใจเลยน็อกเลยน็อกเลยโอ้โหนี่น็อกเลย30ร่วมสนุกกันนะครับเฮียมีอะไรลูกเกินขอโทษด้วยนะครับ เอาอย่างนี้นะครับผมนับ1 2 3นะพอ3ปุ๊บไปนะ เอา ใครแตกก่อนชนะเอาโอ้ สุดยอดครับสุดยอดครับ ให้เลือก เอามากกว่า40หรือน้อยกว่า40
มากกว่าครับ
ให้ตัดสินใจที
มากกว่าครับ
เอามากกว่านะครับ ถ้ามากกว่ารับกันเบ็ดไปเลยนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่ายังอยู่ อ่ะ ดูครับอย่าร้องไห้ มากกว่าครับ นะครับรับง่ายๆไปเลยไม่ต้องไปอะไรมากมายยิงชุบ แพ้เดินออกครับ แพ้เดินออกนะครับสปีริตนะครับยกสูงๆครับ เป่ายิงยัง ผมยังไม่ได้ฉุบเลย ยังไม่ได้ฉุบ เป่ายิง เดี๋ยวสิเป่ายิงฉุบ ขอโทษนะครับที่เราสนุกกันนะครับ ลูก้า คุณแม่งแมนสุดๆลูก้าครับผมให้คุณอีกคันหนึ่ง คุณแม่งแมนสุดๆมันต้องอย่างนี้ มิตรภาพของ Jigging Master ต้องอย่างนี้ครับ จริงๆคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เขาก็ได้แต่คุณเลือกจะให้เขานี่ถือว่าน้ำใจ โอ้โหแบบว่าอ้าว จบ
หันมาดูหันมาดูค้างไว้ก่อนไม่ออกเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
เอ้าคือจริงๆเนี่ย
เฮ้ยนี่แม่งนอกสคริปต์เว้ย
คือจริงๆเนี่ยเราตั้งใจมาแจกอยู่แล้ว นะฮะตั้งใจมาให้ความสนุกกับเพื่อนๆนะฮะยังไงให้ผมแจกแบบมีความสุขบ้างผมอยากมีความสุขกับการแจก นะฮะ ครับ เอ้าเอาคันนี้ก่อนดีกว่า เป่ายิงฉุบกับเจ๊อ่ะเจ๊ขึ้นไป
คนเดียว
เป่ายิงฉุบ ชนะได้นะใจเต้นไหมพี่ ใจนิด
เกิน
โอ้โห โอเคครับเป่ายิงฉุบ เอาลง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 ไม่ดูเอาลงเอาลง เป่า ยิง จุบ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอโทษนะพี่ ครับโอ้เอ้าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอ้บ่นว่า19ไม่ได้เลย ใช่ใช่ เอาครับ
จบกันไปแล้วนะคะกับ meeting 2022 ที่บ่อวังวลีนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่วันนี้มา meeting กันหวังว่าเราจะยังคงไม่ทำให้ท่านผิดหวังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูภาพบรรยากาศกันนะคะ ว่าวันนี้เราสวยงามกันแค่ไหนนะคะ ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณหลาย ๆ ท่านมากเลยนะคะ ที่ยังเหนียวแน่นกับเรานะคะ Jigging Master นะคะ แล้วก็เราจัด meeting โดย 7SEAS เหมือนเดิมนะคะ ติดตามปีหน้าว่าจะที่ไหนแล้วของรางวัลแจกจะตื่นเต้นแค่ไหนนะคะ เราต้องติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ